รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ยังคงศรัทธาไม่เลือนลาภูมิปัญญาไทยนั้นยิ่งใหญ่ เทคโนเกษตรจะก้าวต่อไป ฝากเอาไว้ให้ลูกหลานดูแล ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทยกรมวิชาการเกษตรยั่งยืน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรนะครับเวลาดีๆทุกเช้าวันอาทิตย์นะครับตี 5ถึงตี 5:30ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้นะครับวันนี้อยู่กับผมอันทิชาญคูหาเรื่องรองครับซึ่งมาปฏิบัติภารกิจแทนพี่กบนะครับและเช่นเคยครับวันนี้น้องๆของผมนะครับเขาก็มีปัญหาครับเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรนะครับจะมาถามในรายการของเรานะครับแต่ว่าปัญหานั้นเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอะไรไปติดตามชมกันได้ในช่วงของคาใจครับ
โอ้โห เป็นแม่ศรีเรือนเชียวนะวันนี้จัดดอกไม้เองเลย
แน่นอนอยู่แล้วจ้ะเป็นผู้หญิงก็ต้องรักสวยรักงามเป็นธรรมดา เป็นไงดอกดาหลาฉันสวยไหม
อืม สวยจ้า นี่เรารู้เลยไหม ดอกดาหลานะ นอกจากจะสวยแบบนี้อ่ะยังสามารถทำเป็นอาหารแล้วก็ยารักษาโรคได้อีกด้วย
จริงเหรอ
จริงสิ
ฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยทำไมเธอเก่งจังเลยล่ะ
แหม ถ้าไม่รู้นะเสียชื่อน้องพี่อาร์ตหมดละสิ นี่เท่าที่รู้มาอีกเรื่องหนึ่งนะ ตอนนี้กรมวิชาการเกษตรเนี่ยเขามีผลงานวิจัยตัวใหม่ ตัวนี้กำลังเผยแพร่สู่เกษตรกรได้รู้เกี่ยวกับเรื่องการผสมเกสรของดาหลา น่าสนใจใช่ไหมล่ะ
ตายแล้วน่าสนใจมากๆเลยฉันชักอยากจะรู้แล้วล่ะสิ
ไม่ต้องกังวลไปเรามีพี่อาร์ตคอยช่วยหาคำตอบให้เราอยู่แล้ว จริงไหมคะพี่อาร์ต
ได้เลยครับน้องๆ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรนะครับ ในฐานะที่วันนี้พี่อาร์ตนะครับมาเป็นตัวแทนของพี่กบครับ ขอรับอาสานะครับในการที่จะไปไขปัญหาแล้วก็เคลียร์ปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้กันถึงจังหวัดยะลาในช่วงของไขปัญหาเลยครับ
ดาหลาเป็นไม้ดอกไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์เป็นอย่างมากเลยครับคุณผู้ชม เพราะไม่ใช่แค่เอามาไว้ใช้ประดับตกแต่งเพื่อความสวยงามเท่านั้น ดาหลายังนำมาใช้ประกอบอาหาร และยารักษาโรคได้ ซึ่งในธรรมชาติดาหลาสามารถผสมเกสรได้ โดยอาศัยนกกินปลีเป็นตัวช่วยครับ และมีการขยายพันธุ์ที่นิยมด้วยการแยกหน่อ ส่วนสำหรับการเพาะเมล็ดนั้นไม่เป็นที่นิยม เพราะเมล็ดพันธุ์นั้นหายาก และพันธุ์ที่ได้ไม่ตรงกับสายพันธุ์ที่ต้องการ ทางกรมวิชาการเกษตรจึงได้เล็งเห็นถึงปัญหา ได้มีการรวบรวมสายพันธุ์ต่างๆ จากหลากหลายพื้นที่มาทำการวิจัย ซึ่งนอกจากการพัฒนาที่ต้องการให้ได้ตรงตามสายพันธุ์แล้ว ยังช่วยเกษตรกรที่มีปัญหาในการปลูกดอกใหญ่เกินความจำเป็น จนทำให้เกิดความเสียหายง่าย ระหว่างการขนส่งไปจำหน่ายอีกด้วยครับ
ดาหลาเนี่ยเป็นไม้เมืองร้อนที่ปลูกกันมานานทางภาคใต้ เดิมเนี่ย ใช้หน่อและดอกมาประกอบอาหาร แต่ทุกวันนี้เนี่ยได้นำมาปลูกเป็นไม้ตัดดอก กันมากขึ้น เนื่องจากว่า ดอกเนี่ย มีสีสดใส รูปทรงแปลกตา และก็ออกในช่วงของ ฤดูร้อน ซึ่ง ไม้ดอกอย่างอื่นไม่ค่อยจะมีดอก ปัจจุบันเนี่ยดาหลาเนี่ย เริ่มมีความต้องการของตลาดเนี่ยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตลาดทั้งภายในประเทศและตลาดต่างประเทศ ประโยชน์ของดาหลาเนี่ยถ้าเรามองให้ดีเนี่ยจะเป็น ดาหลานี่จะมีประโยชน์ที่กว้างขวางมาก จะใช้ได้ทั้งในแง่ของเป็นไม้ประดับที่จะตกแต่งอาคารสถานที่ อีกทั้งดาหลาเองเนี่ยมีลักษณะพิเศษที่นอกเหนือจากไม้ดอกอย่างอื่นนั่นก็คือสามารถที่จะนำมาประกอบอาหาร จากประโยชน์เหล่านี้เราจะเห็นว่าดาหลานี่เป็นพืชที่ค่อนข้างจะมีคุณค่า และที่สำคัญดาหลาเป็นพืชที่อยู่ในท้องถิ่นบ้านเราเอง เราสามารถที่จะพัฒนาได้ทั้งในแง่ของไม้ตัดดอก ไม้ประดับ และทางด้านคอสเมติก การพัฒนาดอกดาหลาเพื่อให้ดอกเนี่ยมีคุณภาพดี ทนทาน ขนส่งง่าย รวมทั้งรูปทรงสีสันที่ตรงกับความต้องการของตลาด ในอันที่จะนำไปสู่การเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร ผู้ปลูกไม้ดอกไม้ประดับต่อไป นี่เป็นแนวทางที่ศูนย์คาดว่าน่าจะ ดำเนินการต่อไปนะครับ อยากจะฝากว่าอย่าเพิ่งมองข้ามดาหลาไป เพราะว่าดาหลาเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าเป็นพืชที่ว่ามันมีอยู่มาคู่กับบ้านเรานานแล้ว ถ้าหากว่าเราหยิบพืชตัวนี้ขึ้นมาพัฒนาเพื่อที่จะใช้ในการ เป็นพืชที่จะส่งไปในต่างประเทศหรือแข่งขันกับประเทศคู่แข่งของเราในอนาคตก็เป็นตัวหนึ่งที่มีศักยภาพ
ครับคุณผู้ชมครับหากพูดถึงไม้ดอกไม้ประดับของพื้นที่ภาคใต้นะครับหลากหลายคนจะต้องนึกถึงพืชวงขิงข่าครับและแน่นอนที่สุดครับว่าดอกดาหลานั้นก็ถือได้ว่าเป็นพืชนะครับที่อยู่ในวงขิงข่าด้วยเช่นกันครับแล้วก็มีคุณประโยชน์อย่างมากมายเลยทีเดียวครับและตอนนี้ครับเราก็ได้รับเกียรติจากพี่นัตตานะครับซึ่งจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของดอกดาหลาด้วยครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมพูดถึงเรื่องของประโยชน์นะครับของดอกดาหลาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ประโยชน์ของดอกดาหลาในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะคะ
ครับ
เกษตรกรส่วนใหญ่จะเอาไปนำเป็นพืชประกอบอาหาร
ครับ
ค่ะ จะทำเป็นข้าวยำแล้วก็จะใส่ในพวกแกงส้มอย่างเงี้ยค่ะ แต่เพราะว่าพืชดาหลาเนี่ยเป็นพืชเหมือนกับที่บอกว่าคือเป็นพืชวงขิงข่า
ครับ
ก็สามารถใช้ได้แทนข่าเหมือนกัน หน่ออ่อนก็ใช้สำหรับหน่อน้ำพริกได้
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ ดอกอ่อนก็ใช้หน่อน้ำพริกได้เหมือนกันค่ะ
ครับพูดถึงแล้วคุณประโยชน์ก็มีอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับนอกจากเป็นไม้ดอกไม้ประดับแล้วเนี่ยยังสามารถนำมาบริโภคแล้วก็ให้ประโยชน์ต่อร่างกายได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับก็นี้เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกเหรอครับมีวิธีการปลูกอย่างไรครับ
ของทางภาคใต้ตอนล่างนะคะ จะเน้นสำหรับการแยกหน่
ครับ
อปลูกนะคะ ก็จะใช้หน่ออ่อนหรือหน่อแก่ค่ะ ไปปลูก
ครับ
เพื่อว่าจะเป็นการขยายพันธุ์แล้วเราจะรู้ว่าดอกที่เราได้นะจะเป็นดอกสีอะไร
ครับ
ค่ะแต่คือถ้าจะเกี่ยวกับการที่นัดทำงานวิจัยอยู่เกี่ยวกับการเพาะเมล็ดนะคะการผสมเกสรโดยการเพาะเมล็ดเนี่ยตัวนี้คือมันจะมีอายุในการ
ครับ ครับ
ปลูกเลี้ยงนานนิดนึงก็ใช้เวลาประมาณ3 ปีแต่ว่าสำหรับการปลูกโดยการขุดหน่อเพื่อจะไปขยายพันธุ์แล้วก็ให้ผลผลิตเร็วตัวนี้จะใช้เวลาปีหนึ่งถึงปีครึ่งอะค่ะ
ครับ ครับที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับในการทำงานของเราเองเนี่ยเราได้มีการรวบรวมทั้งหมดกี่สายพันธุ์ครับของดอกดาหลานะครับ
ตอนนี้นับไม่ได้เลยค่ะว่ารวบรวมทั้งกี่สายพันธุ์เพราะว่า
ครับ
ก็คือดาราเนี่ยจะเป็นความหลากหลายอยู่แล้วก็คือเราจะพยายามรวบรวมในพื้นที่ต่างๆของเขตภาคใต้ตั้งแต่ของจังหวัดชุมพรลงมาแต่ที่เยอะที่สุดนี่คือภายใน3จังหวัดก็จะมีทั้งของ
ครับ ครับ
ในแต่ละหมู่บ้านเองของจังหวัดยะลา
ครับ
และก็ของนราธิวาสแต่พันธุ์หลักๆที่เราใช้ในการผสมเกสรเนี่ยจะมี5สายพันธุ์นะคะ
ครับ ครับจากการที่เราได้มีการคิดค้นวิธีการผสมแบบเกสรนะครับคือนำเกสรเนี่ยมาผสมกันเพื่อที่จะมีการขยายพันธุ์ต่อไปด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของประโยชน์วิธีเนี่ยทำอย่างไรครับ
ค่ะ วิธีในการผสมเกสรนะคะเราจะสังเกตจากการผสมเกสรโดยการใช้เหมือนดอกไม้ทั่วๆไปโดยใช้ไม้ปลายแหลมอะค่ะเล็กๆในการช่วยผสมเกสรแต่ทีนี้ดอกดาหลาเนี่ยเขาจะเป็นดอกที่มีลักษณะแตกต่างจากดอกไม้ชนิดอื่น
ครับ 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 ครับ
เราก็ได้พยายามว่าหาวิธีในการผสมเกสร
อืม
หนึ่งก็คือว่าให้สามารถมีการติดเมล็ดพันธุ์ได้เกิน
ครับ
90%
ครับ
นะคะแล้วก็2ก็คือจะป้องกันนกในการช่วยผสมเกสรเพราะดอกดาหลาเนี่ยจะเป็นการผสมเปิด
อ๋อ ครับ
นะคะโดยอาศัยนกจากธรรมชาติจะเป็นนกกินปีท้องสีเทาค่ะส่วนมากของภาคใต้ตอนล่างจะเยอะมากค่ะแล้วก็เลยคิดกับคนที่ทำงานวิจัยด้วยกัน
ครับ ครับ ครับที่บอกว่าแปลกเนี่ยแปลกกว่าดอกไม้อื่นๆเนี่ยตรงไหนครับ
เขาจะมีลักษณะก็คือดอกมันก็ที่เราเห็นทั่วไปค่ะจะเป็นกลีบประดับ
ครับ
แต่กลีบจริงจะเป็นแค่ดอกเล็กๆที่อยู่ภายในกลีบประดับแค่นั้นเองอะค่ะแล้วก็คือเกสรตัวผู้ส่วนเกสรตัวเมียเนี่ยจะอยู่ชิดกันมากแล้วทำให้การแยกเกสรตัวผู้กับตัวเมียนี่ยาก
อืม ครับ ครับ
ค่ะส่วนมากก็คือจะไม่นิยมทำการผสมเกสรกันเพราะว่ามันการขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อหรือใช้หน่ออ่อนเนี่ยจะดีกว่า
ครับ อืม ครับครับพี่ณตาครับปกติดอกดาหลานะครับก็สามารถที่จะขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อได้ทำไมเราจะต้องมีการผสมพันธุ์โดยวิธีการผสมเกสรแบบนี้ครับ
ค่ะเนื่องจากว่าของภาคใต้เนี่ยค่ะมันจะเป็นดอกขนาดใหญ่
ครับ
แล้วก็มันจะสามารถส่งไปที่แหล่งตลาดซึ่งอยู่ในกรุงเทพเนี่ยมันจะทำให้เกิดความเสียหายของกลีบดอกใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้ก็คือเราไปดูความหลากหลายของดอกมันจะมีหลายรูปแบบนะคะเราก็เลยต้องทำให้มันสามารถที่จะแพ็คบรรจุส่งไปได้ในที่ไกลๆได้เพื่อจะไปขายในที่
ครับ
ตลาดในกรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าทางของภาคใต้เนี่ยตลาดด้านไม้ตัดดอกของดาราเนี่ยจะไม่ค่อยมี
ครับ อืมครับ
ค่ะก็เลยต้องจำเป็นที่ต้องให้ลักษณะดอกที่มันเล็กลง รูปฟอร์มดอกก็คือไม่ได้เป็นแบบเหมือนปัจจุบัน
ก็แสดงให้เห็นว่าถ้าเกิดว่าเรานำเกสรมาผสมกันเนี่ยมันก็จะเกิดความหลากหลายขึ้นแล้วก็ขนาดของดอกรูปแบบของดอกก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไป
ใช่ค่ะรวมทั้งสีดอกด้วย
แล้วก็เหมาะสมเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับคราวนี้ที่บอกว่าสมัยก่อนนี้นะครับในการผสมแบบการผสมเกสรเนี่ยคือใช้ไม้ปลายแหลมในการผสมนะครับแล้วปัจจุบันนี้เองนะครับเรามีการพัฒนาไปถึงไหนแล้วครับ
ค่ะ ตอนนี้คือเราได้อุปกรณ์ที่มีการ ผสมเกสรเรียบร้อยแล้วค่ะโดยการใช้ลวดดัดแปลงค่ะก็จะมีอุปกรณ์
ครับ อืม ครับ
ในการที่จะใช้ในการผสมเกสรค่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันเลยค่ะวิธีการผสมเกสรนะคะเชิญค่ะ
ครับ ครับ ครับพี่ณตาครับแล้วตอนนี้เองเนี่ยที่เรามีวิธีการผสมโดยใช้เกสรเนี่ยครับผสมทั้งหมดกี่พันธุ์ครับ
5 สายพันธุ์ค่ะ
เป็น5สายพันธุ์นะครับมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ มีดอกสีแดงอะค่ะดอกสีชมพู
ครับ
ดอกดาราสีขาวดารารูปถ้วยแล้วก็ดารากุหลาบค่ะ
แล้วตรงนี้เองนะครับก็เป็นเครื่องมือที่ได้มีการพัฒนาขึ้นมาจากการผสมแบบเก่านะครับที่ใช้ไม้ปลายแหลมในการผสมนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ป้องกันนก ในการช่วยผสมเป็นการครอบดอกอะค่ะ
อ๋อที่ ครับ ครับ
แต่ส่วนอุปกรณ์จะเป็น ไม้ที่เป็นลักษณะที่คล้ายๆเนี่ยค่ะไม้ปลายแหลมแล้วก็ลักษณะเป็นตัววี เราก็เอาถุงที่ครอบออกก่อนนะคะ
ครับ
ก็
ครับ
ดีดอกนะคะเราก็ใช้ มีดในตัวนี้นะคะปลายแหลมใช่ค่ะ
เครื่องมือครับ
นี่นะคะกดลงไปนะคะเนี่ยค่ะ
ครับ
จะเป็นเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียนะคะ
อยู่ติดกัน
อยู่ติดกันใช่ค่ะ
ครับ
เราก็ใช้ตัวนี้กดเกสรตัวเมียไว้นะคะ
ครับ
แล้วก็ดึงเกสรตัวผู้
ออกมา
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะเกสรตัวผู้ก็จะออกมาแล้ว
ครับ
ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาเกสรตัวผู้จากดอกอื่นมาผสม
จากดอกอื่นก็คือเอาเข้ามาใส่ในนี้
ใช่ค่ะตัวนี้ค่ะจะเป็นเกสรตัวเมีย ลักษณะกลีบแต่ปกตินี่กลีบดอกจริงเขาห้ามให้ไม่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ให้ชำรุด ก็ต้องคอยระวังด้วยเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาความชื้นที่บอกไว้
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วนานไหมครับกว่าเราจะรู้นะครับว่าเกิดขึ้นมาเป็นเมล็ด
ประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์นี่ลักษณะเขาจะบวมบวมบวมออกมา
ครับ
ก็คือตรงโคนเนี่ยค่ะเขาจะบวมออกมา ตรงโคนที่อยู่ตรงเนี้ยค่ะ
ครับ
เขาจะบวมออกมาก็ถือว่าการเป็นการติดเมล็ดแล้ว
ครับ
ฝักเขาจะติดแล้วค่ะ
ครับแล้วก็นำเมล็ดนั้นไปเพาะ
ค่ะ4 เดือนค่ะหลังจากที่ติดเมล็ดอีก4 เดือนก็จะนำเมล็ดตัวนี้ไปเพาะ ต้องก่อน4 เดือนนะคะเพราะว่าถ้าก่อนหน้านั้นคือเมล็ดเขายังอ่อนอยู่
ครับ
แต่ว่าถ้าหลัง4 เดือนก็ไม่ได้ค่ะเพราะที่นี่กระรอกชุมมาก
ครับ
กระรอกจะช่วย
อันนี้ก็คือต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบข้างด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับพูดถึงเรื่องของอัตรานะครับการที่ประสบผลสำเร็จเนี่ยจากการเพาะเมล็ดเนี่ยขึ้นมาเป็นต้นดาราขึ้นมาได้เนี่ยกับการแยกหน่อนะครับเปรียบเทียบอัตราเป็นอย่างไรบ้างครับ
การแยกหน่อเนี่ยมันจะได้100%นะคะแต่เรารู้สายพันธุ์แน่นอนแต่คือการเพาะเมล็ดเนี่ยก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยคือ1ฝักเนี่ยมันจะมีประมาณ100ถึง120เมล็ด
ครับ ครับ ครับ
ก็คือพอเพาะงอกขึ้นมาเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคู่ผสมด้วยถ้าเป็นดารากุหลาบที่เป็นคู่ผสมด้วยเนี่ยการอัตราการงอกจะน้อย
ครับ
ก็คือไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดจากเนื่องจากอะไรแต่ถ้าเป็นดาราทั่วๆไปเนี่ย
ครับ
การงอกเป็นต้นเนี่ย100%เลยค่ะ
แต่ก็คือว่าแน่นอนที่สุดเราสามารถที่จะได้ดอกดาราที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับในการผสมแบบการผสมเกสรแบบนี้นะครับแล้วตอนนี้เองนะครับพูดถึงเรื่องของงานวิจัยตัวนี้ครับผลเกิดมาได้แบบนี้สามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับให้ดอกดารามีความหลากหลายได้มากยิ่งขึ้นนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะตรง ใช่ค่ะ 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 ตอนนี้คือเรากำลังการทำการรวบรวมลูกผสมนะคะ
ครับ
อันนี้คือเราคัดสายพันธุ์ดีได้ประมาณ5สายพันธุ์นะคะที่จะเป็นการเป็นพันธุ์แนะนำ
ครับ
ของครั้งต่อไปของพันธุ์ดาหลาที่จะเหมาะสำหรับการเป็นไม้ตัดดอก
ครับ
นะคะในพื้นที่
ครับผลของความสำเร็จในวันนี้เองนะครับของการเพาะขยายพันธุ์นะครับดอกดาราด้วยวิธีการผสมเกสรนะครับไม่ทราบว่าได้รับการรับรองจากที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ อ๋อของกรมวิชาการเกษตรนะคะเป็นงานวิจัยได้รางวัลชมเชยค่ะงานวิจัยดีเด่นของปี
ครับ
2555
ครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในหนึ่งจุดแล้วนะครับพูดถึงเรื่องของการกำหนดทิศทางต่างๆเนี่ยที่จะผลักดันนะครับให้พันธุ์ที่เกิดใหม่ของดอกดาราในการผสมแบบการผสมเกสรนี้นะครับสู่เกษตรกรได้เนี่ยมีการวางแนวทางไว้อย่างไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ หลังจากที่เราได้5สายพันธุ์แล้วเราศึกษาการเจริญเติบโตของเขาเรียบร้อยแล้วเราจะทำเป็นการเป็นพันธุ์แนะนำของกรมวิชาการนะคะแล้วเกษตรกรที่สนใจเนี่ยสามารถสั่งจองพันธุ์ได้ค่ะเราจะผลิตพันธุ์เมล็ดพันธุ์ให้แก่เกษตรกรที่ต้องการสนใจปลูกของพันธุ์ดาราที่เป็นพันธุ์แนะนำของกรมวิชาการค่ะ
ครับ ครับ นะครับแล้วทุกวันนี้เองครับเกษตรกรนะครับมีความสนใจในเรื่องของการผสมพันธุ์นะครับแบบการใช้เกสรในผสมพันธุ์ขึ้นมาของดอกดารานะครับติดต่อได้อย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะก็สามารถติดต่อได้ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรยะลาค่ะ
ครับ
เบอร์โทร 073274451 อะค่ะหรือเข้าไปในเว็บไซต์ของกรมวิชาการเกษตรก็ได้ค่ะ
ครับครับคุณผู้ชมครับและนี่นะครับก็คือถือได้ว่าเป็นประโยชน์นะครับจากงานวิจัยชิ้นหนึ่งครับของกรมวิชาการเกษตรครับที่เรียกได้ว่าสามารถที่จะขยายพันธุ์นะครับของดอกดาราด้วยวิธีการนำการผสมโดยเกสรเนี่ยนะครับแล้วก็ให้เกิดความหลากหลายขึ้นครับของดอกดาราเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของท้องตลาดนะครับและที่สำคัญที่สุดครับประโยชน์ที่ได้จากตัวนี้นะครับนั่นก็คือส่งผลต่อเกษตรกรสามารถที่จะสร้างมูลค่านะครับให้กับดอกดาราด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ณตามอย่างสูงเลยครับที่ได้มาให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยตัวนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับงานวิจัยในการพัฒนาการผสมเกสรดอกดาหลาของทางกรมวิชาการเกษตรนี่ถือว่าเป็นการพัฒนาวิธีการผสมเกสรโดยเลียนแบบธรรมชาติครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปรับปรุงพันธุ์ดอกดาหลาให้ตรงความต้องการของเกษตรกรให้สามารถปลูกเป็นพืชเสริมรายได้ใช้ในการประดับตกแต่งสถานที่และปลูกเป็นพืชแซมพืชหลักเพื่อเพิ่มรายได้นอกจากนี้งานวิจัยนี้ยังเป็นพื้นฐานงานวิจัยในการผสมเกสรของพืชชนิดอื่นๆอีกด้วยล่ะครับและที่สำคัญเป็นการอนุรักษ์พันธุ์ดาหลาที่ใกล้สูญพันธุ์ได้อีกด้วยเห็นประโยชน์ของงานวิจัยนี้เยอะแยะมากมายจากนี้ครับเราไปพบกับเกษตรกรผู้ที่ปลูกดอกดาหลากันบ้างครับว่าเขามีความคิดเห็นและสนใจต่องานวิจัยในการพัฒนาการผสมเกสรนี้อย่างไรเราไปติดตามชมกันเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ไปเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของหลักการในการผสมเกสรของดอกดาหลาในการขยายพันธุ์ดอกดาหลากันแล้วนะครับในช่วงนี้เองครับผมก็พาคุณผู้ชมนะครับมารู้จักกับพี่หนูกลั่นนะครับซึ่งเป็นเกษตรกรผู้ปลูกดอกดาหลาด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมไม่ทราบว่าพี่ปลูกดอกดาหลามานานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะ
ครับแล้วมีความสนใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องของดอกดาหลาครับ
อยากให้ดอกดาราเนี่ย
ครับ
มันมีฟอร์มดอกที่เล็กลง สามารถแพ็คส่งเป็นสินค้าส่งออกได้แต่ตอนนี้ฟอร์มดอกมันรู้สึกว่ามันจะใหญ่อยู่
ครับ อ๋อยังใหญ่อยู่ใช่ไหมครับที่ผ่านมามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับ
ค่ะ ได้ปันดั้งเดิม เราอยากได้ปันใหม่
ครับ
ค่ะ
ซึ่งพันธุ์น้ำเดิมนั้นก็คือหมายถึงว่าดอกมันจะใหญ่
ค่ะ
นะครับมันมีอุปสรรคปัญหาอะไรครับในเรื่องของการ
มันยากต่อการส่งออกเวลาเราแพ็คส่งออกค่ะ
ครับ ครับก็ทำให้ฟอร์มดอกอาจจะเสียไปด้วยนะครับราคาก็อาจจะตกไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกสมัยก่อนนี่คือปลูกแบบไหนครับ
ช่วงแรกการแยกหน่อค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็แยกหน่อขึ้นมาแล้วพอแยกหน่อได้เนี่ยพอเวลาดอกเขาออกขึ้นมาก็คือฟอร์มมันยังใหญ่อยู่
ค่ะยังเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
ยังได้ติดปันพ่อปันแม่อยู่เหมือนเดิมค่ะ
ครับแล้วที่ผ่านมาครับเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกดอกดาหลาแล้วก็ตัดดอกดาหลาเนี่ยนำไปขายเนี่ยรายได้ดีไหมครับ
ก็พอประมาณ ค่ะ
ครับเพราะว่าอาจจะติดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งด้วยนะครับเพราะว่าฟอร์มดอกยังใหญ่อยู่
ค่ะ จ้ะ
นะครับพี่หนูกรันครับแล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้นะครับกรมวิชาการเกษตรเขามีการเผยแพร่เกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยนะครับในการผสมพันธุ์เกสรดอกดาหลาเนี่ยครับมีความสนใจยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ พี่ว่าน่าจะดีนะเกษตรกรเหมือนอย่างพี่อะไรนี่จะได้รู้จะได้นำสิ่งใหม่ๆ
ครับ
มาใช้ในงานของการเพาะปลูกดาราค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าในตัวงานวิชาการตัวนี้เองนะครับก็คือผลนั้นก็คือดอกนั้นก็จะมีการที่มีพันธุ์ที่หลากหลายยิ่งขึ้นและฟอร์มดอกก็จะเล็กลงด้วยนะครับคิดว่าจะมาสร้างประโยชน์อะไรให้กับเราบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เราสามารถ พี่คิดว่านะ
ครับ
เราสามารถที่จะ บรรจุลงกล่อง หรือว่าเราได้ฟอร์มดอกที่แปลกใหม่
ครับ
ค่ะบรรจุกล่องนี้ได้จำนวนดอกมากขึ้น
ครับ
ถ้าได้ฟอร์มดอกมันเล็กลง
ครับ
ค่ะแต่ตอนนี้ที่พี่ทำฟอร์มดอกมันใหญ่ก้านยาวมันก็สูง
ครับ ความหวังครับกับการที่จะนำงานตัวนี้ครับมาใช้กับเกษตรกรมาใช้กับอาชีพของเราเองเนี่ย
ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับ
พี่ก็มีความหวังสูงค่ะว่าจะได้ปันใหม่ๆขนาดของฟอร์มดอกเล็กลง
ครับ และนี่แหละครับก็เป็นอีกหนึ่งงานของกรมวิชาการเกษตรนะครับในการที่เพาะขยายพันธุ์ดอกดาหลาด้วยวิธีการผสมเกสรดอกดาหลานะครับก็ทำให้พันธุ์ดอกดาหลานั้นมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นครับรู้กันอย่างนี้แล้วนะครับก็น่าจะไขข้อข้องใจให้กับน้องๆได้แล้วใช่ไหมครับ
ต้องขอขอบคุณพี่อาร์ตมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้
นี่ถ้างั้นอย่างเงี้ยแปลว่าดีมเนี่ยก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการผสมเกสรของดาหลาแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วล่ะจ้า
นี่เราถ้าเกิดเจอเกษตรกรที่เขาสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะอย่าลืมเอาไปบอกต่อด้วยล่ะ
แน่นอนละจ้ามีความรู้มากมายขนาดนี้จะเก็บไว้คนเดียวได้ยังไงเสียดายแย่เลยแต่
เอ้า
เธอว่าฉันจัดสวยหรือยังอ่ะหรือว่าจะต้องเพิ่มดอกไหนอีก
สวยจะสวยเนี่ยลองเพิ่มตรงนี้ดูสิว่ามันได้หรือยัง
ตรงนี้เหรอ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ คุณผู้ชมคะมาพบกับข่าวสารแวดวงเกษ